Power Inverter 3,500 วัตต์ แบบ Pure Sine Wave ใช้งานได้ 3,500 วัตต์จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พระเอกของเรา ตัวนี้ครับ เพิ่งสังเกตว่าไม่มีช่องเสียบ USB ก็ 3,500 วัตต์ Pure Sine Wave Inverter อันนี้เป็นแบบ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวต้องลองใช้งานดูครับ อุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมี สาย แล้วก็ หัวครับ ที่คีบ คีบกับแบตเตอรี่ อันนี้ไม่มีอะไร เครื่องบดกาแฟนะครับ อันนี้ จำนวนวัตต์อยู่ที่ 200 วัตต์ สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็บดกาแฟเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาเทส กาต้มน้ำร้อน กาต้มน้ำร้อนนะครับ วัตต์จะอยู่ที่ 1,630 วัตต์ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ต้องลองดู อันนี้ก็ใส่น้ำอุณหภูมิปกตินะครับ ใส่ไม่เยอะนะ ใส่น้ำแค่ประมาณ ไม่ถึง 0.4 ลิตรอะไม่ถึงอะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะพีคหรือเปล่า ลองดู มีเสียงดังตีดๆนะครับ ไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะอะไร น่าจะไม่ได้ นะครับ ไม่ได้ การน้ำร้อนเราใช้ไม่ได้นะครับ วัตต์สูงเกินไป ต้องมาใช้ ตัวกระทะ ให้ความร้อนนะครับ กระทะกระจายความร้อน ตัวนี้ วัตต์จะอยู่ที่ 1,000 วัตต์ นะครับ ใช้กับหม้อมอกาพอต เดี๋ยวลองเทสดูได้ไหม เสียบปุ๊บพัดลมทำงานทันทีเลย อันนี้ยังไม่ได้เปิด ยังไม่เปิดตัวกระทะกระจายความร้อนนะครับ จะลองเปิดดู เบอร์ 3 นะครับ แต่เหมือนไฟที่กระทะก็มี อาการกระพริบ ดูแล้วน่าจะใช้ไม่ได้เหมือนกัน ปิดดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง ก็ มีความอุ่นๆ แต่ไฟมันขึ้นกระพริบอะ ถ้าเกิดว่าผมไปเสียบกับ ไฟปกติ ไฟบ้านปกติ มันก็น่าจะใช้ได้ ไม่กระพริบ เดี๋ยวลองเทสเสียบไฟบ้านปกตินะครับ อันนี้ เสียบกับไฟบ้านปกติ ไฟไม่กระพริบนะครับ ก็แปลว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 3,500 วัตต์เป็นวัตต์ไม่เต็ม ตัวนี้ครับวัตต์ไม่เต็มนะครับ ก็ ใช้ตัว ที่บดกาแฟ 200 วัตต์ใช้ได้ นะครับ ถ้าเกิน 1,000 วัตต์ขึ้นไปไม่น่าจะได้นะครับ แบตเตอรี่ผมใช้เป็น แบตเตอรี่ ของ UPS นะครับ 12 โวลต์ขนาด 7.2 แอมป์ นะครับประมาณนี้ ทีนี้ เรามาลองกับพัดลมนะครับ ลองดูว่า จะใช้ได้ไหม เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ดูมีเสียงดังอะไรไหม เบอร์ 1เบอร์ 2ไม่มีอาการอะไรนะครับ ยังปกติดี ลองดูเบอร์ 3ครับ ก็ยังแรงปกตินะครับ ลมแรงดี ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับก็จะมี ที่คีบกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ แดงกับดำ อันนี้ผม ประกอบสายเข้าไปแล้วนะครับกับขั้วจริงๆมันแยกออกมา ประกอบไปแล้ว นะครับสองเส้นก็ หนาอยู่นะเส้นหนาค่อนข้างแข็งแรงเลย ก็อันนี้จะเป็น ปิด ขั้วแบตเตอรี่ทางด้านหลัง ของอินเวอร์เตอร์ ตรงนี้ นะครับก็มีอุปกรณ์มาให้ ครบแหละ เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง DA ข้างหน้าผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ มันคืออะไร นะครับข้างหน้าจะมีบอกว่า DC input 12 โวลต์นะครับ ก็ลองเลือกดูว่าจะใช้ กี่โวลต์นะครับ ผมเอามาใช้กับ แบตเตอรี่ เนี่ย แล้วก็จะใช้กับ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่วัตต์ไม่เยอะมาก ด้านหน้าให้ดูอีกทีนึงครับ ของบางยี่ห้อบางแบรนด์ก็จะมี ช่อง USB มาให้ แต่อันนี้ไม่มีมานะครับ แต่ว่ามี ปลั๊กมาให้2อัน 2 ช่อง ประมาณนี้ ก็น้ำหนัก พอใช้ได้ ถือว่าแข็งแรง ต่อจากเมื่อกี้คือผมได้ลองเทสดูแล้ว ผมใช้ ลองเทสกับเครื่องบดกาแฟ นะครับ อันนี้จะอยู่ที่แค่ 200 วัตต์ ก็ปรากฏว่าใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ตอนกำลังบดเนี่ย ผมลืมกด record ก็เลยไม่มี ตัว วิดีโอตอนที่ กำลังบด ก็คือใช้ได้ครับ ใช้ได้จริงๆ 200 วัตต์ ก็ อันนี้ผมสั่งมาจากในแอปสีส้มนะครับ ก็ถือว่าส่งไวอยู่นะ ประมาณ 2 วันได้แหละ ไวดี แต่ว่าอย่างหนึ่งคือ 3,500 วัตต์เนี่ย มันใช้ไม่ได้จริงครับ จริงๆแล้วมันใช้ได้แค่ ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าเกิน 500 วัตต์ด้วย แต่ผมไม่มี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันประมาณ 500 วัตต์ เบื้องต้นลอง 200 วัตต์ใช้ได้แน่ๆ นะครับ ก็ลองดูครับ เผื่อใครเป็นทางเลือกสายแคมปิ้ง สายแบบร้านกาแฟ มีอุปกรณ์พวกนี้ก็จะสามารถ ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ครับ